เมอร์ซี่ไวล่าบัว
เหมือนกูไหม
อยู่ไหนวะเอ้ยอยู่ไหนแล้วเฮ้ยบัว
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไปแล้ว ฮ่าฮ่า
นิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดี
เอ็มเอ็มมาด้วย
เหี้ยเดี๋ยวกู
ไอ้นายทูไอ้ตามกี้ไอ้เบน
ไอ้ไหนทูไอ้ไหนทู
ไอ้แทงไอ้แทงอะไอ้แทงอะใช่ปะแทงเรื่องเหี้ยอะไรวะ
ไม่มันเป็นไอ้พระไอ้พระไอ้พระ
เออไอ้พระโดนกูอีกอะ
เย้ยคือมันกดบัวมันกดเกมไอ้สัส
พระเหรอมึงพระเหรอมึง
พระเหรอมึง
กูรอมานานแล้ว
อะไรอะเรื่อง compare about you
แล้วมันเล่นพระนะ โอ้โหพาจูโน่ไอ้บอสมึงตายแน่
กูคอจีจีทันปะ นี่กูเล่นยังไงอ่ะ กูเล่นเหี้ยนี่มันคิวใช่ไหมไอ้เหี้ยตัวโง่ดิ โอ้ย เหี้ยดีไหน
บอสมึงเล่นตัวนี้มึงคิดดีเหรอ
ดูหมอ
เอมอิชูเหรอ
เจอนี่ ไอ้เหี้ยถ้ากูเล่นถ้ากูเล่นไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นนะพี่ไอ้เหี้ยดูมฟิตเนี่ยกูเล่นแล้ว เล่นไม่เป็น
ไม่เล่นหนาๆว่าเป็นเหี้ยอะไร
ควายไงพี่ เออกูอยากให้พวกมึงแยกกันเล่นมากเลยพี่ <laughs> จริงๆนะเว้ยไอ้เหี้ย แม่งไอ้เหี้ยลำบากอ่ะไอ้เหี้ยเล่นแล้วลำบากอ่ะ
ไอ้ไหนชู
โอ้โหไอ้เหี้ยตัวปัญญาอ่อนด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย
โดนโดนปักโดนปัก
โอ้เหี้ยชูด้วยไอ้เหี้ยยูกูอยู่ไหน เหี้ยกู กูต้องหลบ damage แบบเจ็ด
พ่อมึง
ห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบหลบร้อยเลยมั้งไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยโอ้โหโลกโง่ โลกแมน ไอ้เหี้ย โอ้ยไม่ไม่
โอ้โห
อุ้ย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 
ยาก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 ให้กูเล่นยากไปมึงให้กูเล่นมึงให้กูเล่นยากไป
เฮ้ยอาณามาแล้วอาณามาแล้ว
เนี่ย ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ มึงให้กูเล่นยากมากอ่ะ
รออยู่ รออยู่
มันแบบว่า จริงนะเว้ย คือถ้าพวกมึงเล่นกันเป็นแค่สองตัวสามตัวโง่เนี่ยมึงเลิกเล่นเกมเหี้ยนี่เถอะไอ้สัตว์สมอง
เบียดให้อยู่
โอ้ยใจเย็นน้องชาย
ไม่มีเหี้ย โง่เกิน มันเล่นไม่ได้ เนี่ย โว้ยเอ้ย ตบมาให้กูคิวหนึ่งสัตว์
เบียดให้อยู่เบียดให้อยู่กูเบียดให้อยู่
เฮ้ยจูโน่เจ็บจูโน่เจ็บมาก
ทำเพื่อชีวิตแล้วบอส
โอ้ แม่งเลยโดน แต่เกมแล้ว
เย็ดแม่นะมันฟองขึ้นนะ
เล่นตัวเหี้ยอะไรได้อะจริงๆอะ
โอ้
ที่กูโดดตายโลได้ไหมไอ้เหี้ย มึงยากไปเล่นแต่ตัวโง่ๆเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้ยแม่
มันไปเก็บไปจูโน่แล้วมันไม่ได้อาณาด้วย
เล่นไม่เป็นไอ้เหี้ย
เอ้า
เอาฝั่งนั้นหลุด
เหี้ย
เจจีหลุด
ไอ้เหี้ยออกก็สถานการณ์ไม่ต่างกันเท่าไหร่ยากเหมือนเดิม เหี้ย เว้ย
ฮะ
คือกูจะเล่นยังไงอ่ะไอ้สัตว์มันดันไม่ได้
ตาย
เดี๋ยวกูโดนดันเลย
มา
โอ้ยอย่างยากเลย
ไม่หงไม่หิวไม่เฮียอะไรแล้วไปย่างบนหัว
มันเคยฮิวกู
เจ็บไปย่า
กูตามไปฆ่ามึงได้ ไม่ชอบเลยต้องเล่นตัวเหี้ยเนี่ย
ไปย่าที่ เดียว สวย
กูต้องเล่นมาแก้แทงมันก่อน กูว่ายืนไม่ได้เหมือนกัน
เจ็บนะเจจี
เอาแทงมันไปไหนแทงมัน
แอมันหลุด
เข้ามา
หลุดแล้วนะ
ไปมา
ไอ้เหี้ยโลกมันฮิวช้าจังวะพี่ เฮ้ยทำไมทุกอย่างมันช้าลงอย่างวะไอ้เหี้ย
มันออกมา
มันกะให้แทงเล่นไม่ได้เหรอวะ คือแค่ไม่มีแทงมึงก็ทำไอ้เหี้ยไม่ได้แล้วพวกมึง
พระเจ็ดร้อย damage นะ
แฟนแฟนเดอะแฮมเมอร์คืออะไรวะเฟนช่วยรูปอันเนี้ย
อะไรวะ
ขี้ขวาเหรอขี้ขวาของแม็กคีเหรอคืออะไรวะ
มั้งขี้ขวาได้ทีละนัดเลยมั้ง
ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่เอาตีแล้วตันวะไอ้โดนโดนไอ้เหี้ยไฟแล้วตันวะ
โอ้โดนว่ะตาย ตาย เจ็บไอ้เหี้ยนั่นไม่ไอ้ไอ้อีจีนัดเดียว กี่วันแถบ
ผมผมสู้ได้แค่แทงมันอ่ะ คนอื่นไม่อยากไปยุ่งเลย แม่งเล่นด้วยยาก อ๋อเหี้ย
Better get digging, Bob.
อย่างโง่ไอ้สัตว์ลายฮาร์ด
แม็กคีแม็กคีแบกมาบนบ่าเฟนบอกเลย ยิงเข้าหัวทุกตัว
แบะแบะแบะ
คือถ้าไม่ถ้าไม่มีพี่แบบว่าไปยิงว่ามันให้แต่กูยืนแบบแทงไม่ได้แน่ ซับโง่โง่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม็กคีแบกไว้บนบ่า
เล่นอย่างนี้ได้สัตว์
แม็กคีแบกไว้บนบ่ากูยิงให้ทุกตัวตัวแฟงตัวเลิก
How's bars Surprised she didn't take my head off next time I stop by.
ตัว ฮิวตัวแทง
คือถ้าพี่ไม่ยิงคือกูก็ทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆนะเว้ยคือกูแบบว่า
กูรู้แล้วทำไมมันบ่นแล้วที่เราแบน <laughs> แบน เอ็ม เอ็ม อ่ะ
คือ
มันดูมันไม่มี
มันไม่มีความสามารถในการเล่นตัวอื่นไง
มันไม่มีเอมึงดูดิมันพาได้เจ็ดร้อย damage อ่ะ
กูกูไม่เห็นทางกูไม่เห็นทางไหนเลยที่กูแบบกลับหลังไปช่วยเพื่อนกลับมาหน้ามายืนอ่ะกูได้แค่แบบว่า
มึงกำลังดัดนิสัยคนมึงกำลังดัดนิสัยคนไม่มี aim ให้มี aim อ่ะเหี้ย ซึ่งมันยากมากเลยนะเว้ยเหี้ย
ไปฝึกนะ
ฮัสซันฮัสซัน
โอ้ยกูเล่นง่ายดิเฮียมีกระบังให้กูเพิ่ม โอเคไอ้เหี้ยตัวโง่ยิงกูยิงไม่เข้าหรอก เสือไม่รู้นะไอ้เหี้ยตัวกู ตัวกูทุบแรงมากกูไม่รู้ทำไมแถบนี้มันทุบแรงเหลือเกินทุบแรงเหี้ยๆเลย
ฮะ
เฮ้ย
โอ๊ยเจ็บแม่
เหี้ยลืมไปคิวกูโง่ไอ้สัตว์
คาถาอะไรว่าต้องเป็น
กูฝังคิวปกติไม่ได้
ตัวอะไรเคาน์เตอร์คาถาวะเป็น ลิง
อานา
อานา
โอ้โห
มึงคาดหวังอาณาจากที่นี้ทีมนี้นะ
พี่คือมัน พี่รู้ปะ เมื่อกี้ ในหัวกูแบบว่า
มิกกี้
เออ กูกูโดนกูโดนพวกไอ้เหี้ยสมะขยะหมาพวกเนี้ยตอดแม่งกูไม่เป็นไรแน่ๆเฮ้ยทำไมเลือดกูลดเรื่อยๆวะ
มันมันดูดมัน skill มันอะ ปล่อยหนามอะ ปล่อยหนามใส่นาน้องอะ
ไม่ใช่พี่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยตัวตัวตัวข้างหน้าเว้ยไอ้ตัวแท้งอ่ะผมรู้ว่า damage ก็พอพอเท่าไหร่ แต่ผมไม่รู้ว่าข้างหลังอ่ะ damage มันไม่ได้เยอะเว้ย damage ที่มันทำกับผมมันไม่ค่อยได้เยอะเว้ย แค่เอาจริงตอนนี้ผมแพ้ผมว่าแพ้แล้ววะ
อุ้ยเชี่ยเอ้ยมันไฟแฟลชกู
เราเราดันไม่ได้เลย จริงนะเว้ย คือถ้าผมเสี่ยงตายเข้าไปผมตายแน่นอน แต่ถ้าผมตายแล้วพวกพี่ทำอะไรได้บ้างวะ นั่นแหละ
ได้
ที่ผมอยากรู้เว้ย เฮียกูเสกไม่ได้พี่พี่ต้องเสกอ่ะกูเสกให้ไม่ได้ กูเป็นแค่ก้อนเนื้อไอ้เฮียทำอะไรไม่ได้ละ
อ่ะ เปลี่ยนตัววะ
โอ้
ต้องเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัวก่อน เล่นริปเปอร์อยากเล่นริปเปอร์แต่มันจะไม่ได้ฮิวเลยนะ
กูจะต้องไปเล่นนั่น โซเจ็ต
เป็นตัวยิงล้วงอะเป็นล้วงล้วงล้วงยิงกับกูได้มึงแบบจุดเบสแล้วกูเอาให้อ่ะ กี่อยู่ไหน
ไอ้เหี้ย มันจะตายหมดแล้ว
กี่เจ็บ กี่เจ็บ กูไม่ได้กูโดนล็อกขาไว้นานมากเลยอะ
เนี่ยไม่มีฮิว
ตายว่ะ
มึงพี่กูตายละ
เดี๋ยวแม่งโคตรโดนล็อกขาเลยสัตว์ ไม่ทันวะ
บิกิต
ขำว่ะดัดนิสัยคนไม่ไม่มีเอมา
มันไม่มีเอมมึงแบนตัวที่มันแบบ ทำดีที่สุดในชีวิตมึงแล้วแต่ก็โง่เข้าใจปะ
ขำว่ะ
มัน
มันไม่มีเอมอะไรมันไม่มีเอม
คนเลววะเราเป็นคนเลว
no aim no brain อะ no aim อะ
เหี้ยเอ้ยกูช่างแม่งแล้วไอ้สัตว์กูจะยิงให้ยับ เหี้ยไม่ต้องมีเหี้ยละ
เนี่ยเรามาเคาน์เตอร์มึง
ยิงให้ยับเลยสัตว์
I like this place. It's contemplative.
เอามันเล่นเกมจีได้ไหมกูเล่นไอ้นั่นให้เจินให้
ดูแต่ตัวที่มันเล่นไอ้เหี้ยเชื่อกูเถอะไอ้เหี้ยยิงไม่โดนไอ้เหี้ยยาวแต่จบโง่เหี้ยขยะ
กูแบกแล้วเบิร์ดบ่ายเองน้อง
เหี้ยในชีวิตนี้นะไอ้สัตว์ถ้าพวกพี่กูไม่เล่นไม่ไม่เล่นไม่เล่นไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นซับอ่ะ กูจะกดสามตัวเลย
โอ้ไม่ได้ว่ะ เล่นเกนจิอย่างเงี้ยแบบใครเล่นก่อนแม่งแพ้
วัดหลังยิงวัดหลังยิง
แพ้กูเลย
เออ
ไอ้เหี้ยแย่แย่กูไม่ไหวแล้ว
แพ้ได้เหี้ยเกมโง่ๆเนี่ย ทำไมพี่ทำไมพวกพี่อัพอันนี้ไม่ได้อัพ skill ไม่ได้วะ
อะไรอะ
จะไม่ขึ้น
งั้นกูเปลี่ยนตัวไง
อ๋อ
ให้ร่างกันนี่คือห้ามยิงใช่ไหมหรือว่ายิงได้
ยิงได้ยิงได้ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แค่บล็อกแค่บล็อกเฉย
แค่ damage ลดลงไม่ใช่
อย่าเข้าอย่าอย่าเยอะเหยียบว่าเดินอีกมัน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 ได้ให้มึงกระเด็นเว้ย
ตายหนึ่ง เป็นไงล่ะไอ้ควายยิงกูนักเหรอ
เฮียกูปากูปาหอกแม่นสุดชีวิตแล้วตอนนี้ยิงแม่นสุดชีวิตแล้ว
พอแล้วบอสพอแล้ว
ถ้าผมโดนบล็อกหลังบอกด้วย
Let the Kitsune guide you!
ถอยนะเซนกูถอยนะ หายแล้ว
เล่นได้กูเล่นได้
ตายหาย
ไอ้เหี้ย
โดนกูนะ
สัตว์
อุ้ยตาย
บอกเลยเหี้ย
แอ๊กแอ๊กแอ๊ก แอ๊กแอ๊ก
โดนทุกเม็ด
แอ๊ก กูขอโทษนะเว้ยมึงรู้ไหมสิ่งที่กูสังเกตจำและจำผิดมาตลอดคือ
อยู่หน่อย
damage ของไอ้ลาลีอ่ะ
โอ้ แนวสีเอากูเลย
สวัสดีจ้า
ครับ
โอ้
แอ๊กมึงรู้แอ๊กไอ้บอสไอ้บอสบ่อสมึงรู้ไหม damage อีลาลีตอนมันเลือกอ่ะตอนมันเลือกอีลาลีตอนต้นเกมอ่ะ
เกมโงๆนี่ใครมันสร้างขึ้นมาวะ
คือพันห้าเว้ย
อะไร <laughs>
<laughs>
พม่า
เออตอนนี้คือพันหก
คนไม่มีเอมามึง มึงก็ทำเขาไม่ได้หรอก
อุ้ย
โง่ขนาดนี้ก็ต้องขึ้นแรงให้สัตว์
โอ้ เย็ดแม่ฟันไปหมดเลย
โอ้ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยพระเจ้าที่โลกไหนก็ได้สัตว์ ช่วยกูที เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยปีศาจก็ได้ไอ้เหี้ยอะไรก็ได้ไอ้สัตว์
นี่นะนี่นะไอ้เหี้ยไม่ใช่เพื่อนกูมันกูเพื่อนกูไม่ได้ไปฮิว
เหี้ยอะไรก็ได้เข้าทีมกูแม่งแล้วยิงแม่งให้เข้าหัวหมดทุกเม็ดอ่ะ ไม่ใช่มันแต่ก็กูเนี่ยแหละ
ไอ้เหี้ย โคตรน่ารักอ่ะ
ดีครับปล่อยครับ
โอ้ ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะแค่เกมนี้ เล่นแข่งวิ่งไอ้สัส บอกอะไรสัตว์แม่นสุดในชีวิตอ่ะแม่นสุดในชีวิตอ่ะ
เอ้าทำอะไร ควายเอ้ย ฉลาดหรือฉลาดเนี่ย
จริงโง่
พอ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  โอ้โดน โอ้ยนะฮิวไม่โดน
โอ้
โอ้พ่อ
พี่ พี่เราแพ้แล้วเฮียพี่เราแพ้แล้วเราจบแล้วพี่เราแพ้
เรื่องนี้ตอนรู้ว่ามึงไปแบนคนไม่มีเอ
จำว่ากูจะแบนตลอดชีวิตไอ้เหี้ย
เออแม่งพิษเอ็ม for real
มันขึ้นโกซัพพอร์ตได้ไงวะ
เอ๊ะ
เย็ดแม่ อ๋อ ไอ้เหี้ย
นิสัย นิสัยไม่ดี